พี่เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแกล้งโง่ที่สุดแล้วล่ะ เออ จริงๆในอดีตนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะพี่เคยรักผู้ชายคนหนึ่งมาก
อืม
อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันไป นานๆน่ะ ไปตลอดอ่ะ
ครับ ครับ
อย่างนั้นน่ะ รู้สึกอย่างนั้น ก็เลยยอม แกล้งโง่
อืม
แกล้งโง่ในที่เนี้ยหมายความว่าก็รู้ทั้งรู้
อืม
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไปทำเหี้ยอะไร
ค่ะ
ไม่ถาม
อืม
ไรสมอง ไปเลย ไม่ถาม ว่าไปไหน ไปกับใคร ไปทำไมไม่เคยหลุดออกมาจากปากนิดเดียว ฉันเป็นอีโง่อยู่บ้านรอใครใครสักคน กลับบ้านน่ะ
ครับ
พี่แกล้งจนแทบพี่แทบจะเป็นโรคประสาท
อืม
เพราะว่า ห้องพี่
ครับ
กับลิฟต์เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลกัน
ครับ
ทุกครั้งที่มีเสียงลิฟต์ดัง
อืม
พี่ก็จะ ตกใจทีนึงอะแล้วก็จะแบบหันไปมองประตูด้วยแบบ
ครับ เขามาหรือยัง
ความหวังอะความหวังเขาต้องกลับบ้านแน่เลย แล้วเสร็จแล้วกูก็
ครับ
ผิดหวัง นั่งประสาทแดกกับทุกๆเสียงลิฟต์ไปเรื่อยจนกว่าจะตีสองที่เขากลับ
อืม
ตีหนึ่งที่เขากลับ หรือเร็วสุดคือเที่ยงคืน
ครับ อืม
โดยที่ก็แกล้งโง่ไม่โทรหา
ครับ
หลอกตัวเองว่าเขา ก็น่าจะยุ่ง
อืมเขายุ่งอยู่
อืม
ยุ่งทำงานยุ่งไม่สะดวกรับสาย
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องรอเขากลับบ้าน รอเขากินข้าวพี่ก็แกล้งโง่
ครับ ยังไงครับ
ก็ ไม่ว่าจะยังไงก็ซื้ออาหาร ไว้ของที่เขาชอบอะแหละ
อืม
ไว้ในตู้เย็นรอตลอดเวลา
ครับ
ก็รู้ทั้งรู้ยังไงเขาก็ไม่กลับมากินข้าวด้วย
ครับ
อืม
แต่ก็ทำโง่เสมือนว่าเขาจะ
อืม
กลับมาแล้วจะสักวันมันจะมีคำตอบบอกมาว่าผมยังไม่ได้กินข้าวมาครับ
อืม
อืม
ก็จะได้เปิดตู้เย็น แล้วก็แบบเอาของที่เขาชอบ มาอุ่น แล้วก็นั่งกินด้วยกัน
อืม
ไม่ว่ามันจะ3 ทุ่ม4 ทุ่มหรือกี่ทุ่ม
ครับ
รอแค่คำนั้นคำเดียวอะผมยังไม่ได้กินมาครับ แล้วเพื่อที่เราจะได้บอกว่า
อ่า
พอดีเลย มีของโปรดคุณอยู่ในตู้
อ่า ครับ ครับ
เออ เป็นอีโง่มะ
<laughs> โง่ครับ
โง่ค่ะ ใช่ โง่มาก แล้วคิดว่ามันจะมีสักวันไหมที่เขาบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ก็คงไม่มี
ไม่มี
อืม
ครับ
พี่จะแบบเป็นอีโง่ตัวหนึ่งที่แบบทุกอาทิตย์พี่จะโกยของออกจากตู้เย็นแล้วก็โยนทิ้งขยะ
อืม ครับ
ด้วย feeling ว่าช่างแม่ง
อืม
ก็คงจะมีสักวัน เดี๋ยวเขาจะ กลับมากินข้าวด้วยกัน
อืม
เออ
ครับ
โง่เนาะ
ครับทั้งๆที่รู้ว่าแบบ
เออ
มันทำให้เราประสาทแดกขนาดนั้นนะครับพี่กิฟต์และอะไรทำให้เรายังแกล้งโง่อยู่
เออ ก็แค่อยากจะมีเขาไปตลอด
อืมแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ครับ
หวังอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะได้กินข้าวด้วยกัน
อืม
หวังอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ไปมะ
ครับ
ถามจริง
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเขาไม่เคยว่างหรอก ทุกครั้งคือเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเอาจริงๆ
ครับ อืม
เอาจริงๆ จริงๆ ถ้ากูจะฉลาดขึ้นมา
ครับ
เออ คนเราถ้ามันนึกจะไปเที่ยวมันก็ไปได้ใช่ป่ะ
ครับ
มันก็เคลียร์ตัวเองได้ใช่ป่ะ
ใช่
แต่กูโง่ไงกูแกล้งโง่ก็ไม่ว่างก็ไม่ว่างแล้วอีนี่ไปเที่ยวไหนไหม
เออ ครับ
ไม่รอผู้ชายคนเดียวไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
รอผู้ชายคนหนึ่งกินข้าวด้วยกัน
ครับ
โทรหาได้ไหมว่าอยู่ไหน จริงๆโทรได้ แต่ทำไมไม่โทร
แต่ไม่โทรแกล้งโง่
แกล้งโง่ไง
ครับ
แกล้งโง่ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับ โง่สัสๆโง่ทุกมุม
อืม
โง่ทุกเรื่องโง่ทุกจุด
ครับ
เพียงเพื่อที่จะให้ผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ไม่ไปจากชีวิต
ครับ
ไม่อยากให้เรามีบทสนทนาแย่ๆ ไม่อยากให้เราจะต้องทะเลาะกันเพราะรู้ว่าไม่ว่าจะถามอะไรเขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดี
อืม ครับ
แล้วเราก็รู้ทั้งรู้ว่าทุกครั้งที่เขากลับบ้านดึกเขาไปนอนกับใคร
อืม
เขาไปเจาะแจ๊กับใครบ้าง เพราะสุดท้ายมันก็วนกลับมาให้กูรู้อยู่ดี
ครับ
รู้ทั้งรู้ทั้งหมดละค่ะ
อืม
แต่ทำเป็นยังไงไม่รับรู้
อืม ครับ พอพี่กิฟเชื่อหรือเปล่าครับว่าการที่แบบพี่กิฟแกล้งโง่แบบเนี้ยทุกวันอาจจะทำให้เขากลับมารักพี่กิฟได้
ลึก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 เลยอ่ะลึกลึกที่สุดเลยอ่ะ
ครับ
พี่เคยมีความเชื่อลึกๆว่าความดีมันจะเอาชนะทุกสิ่งได้
อืม
แล้วจะทำให้เขาแบบคิดได้ว่ามันมีผู้หญิงคนนึงรักเขามาก
อืม
เอ้ควาย
อืม
ความคิดมันควายควาย
ครับ
มันไม่มีเลย พี่จะบอก แม้เพียงสักนิดเดียวที่เขาจะมาสนใจว่า พี่ไม่ได้หลับ พี่ไม่ได้นอน พี่ไม่ได้กิน พี่ไม่ได้เที่ยว พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วพี่เหนื่อย
อืม
และพี่เสียใจ เขาไม่เคยรับรู้
อืม ครับ
มีแต่อย่างเดียวคือเหี้ยหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่ง ผู้หญิงแต่ละคนก็เดินมาทักพี่เอง
อืม
สารภาพเอง
ครับ
มาเจอพี่เอง
อืม
ซึ่งกูทำไง ก็แกล้งโง่
อืม
ไม่เป็นไร แกล้งโง่ไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เวลาเรากังวลเกี่ยวกับใครคนหนึ่งมากๆ เพราะเรารอคอยใครคนหนึ่งมากๆ มันทำให้เราไม่เป็นอันคิดไม่เป็นอันทำอะไรดีๆให้กับตัวเราเองอย่างแท้จริง
ครับ อืม
มันทำให้ความสามารถหลายๆอย่างของเรามันหายไป
ครับ
ดังนั้นเวลาเราทำงานกับใคร เราจะดู เป็นคน ก้าวร้าว
อืม
หงุดหงิดง่าย
ครับ
ความอดทนต่ำ คิดเยอะ
ครับ
ดูแลอารมณ์ตัวเองได้ไม่ค่อยดี
อืม
ดังนั้นมันเลยกลายเป็นว่าทำให้เรากลายเป็นคนอยู่ยากกับคนรอบข้าง
ครับ
ที่จริงๆแล้วเขาอยากอยู่กับเราให้มันดี
ครับ
นั่นแหละสิ่งที่พี่เสียไปทั้งหมด
ครับ
ตลอด5ปีของพี่
อืม
จากการรอเหี้ยตัวหนึ่ง
อืม แล้วพี่กิฟพาตัวเองออกมายังไงอะครับจากภาวะแกล้งโง่
พี่ต่อให้พี่โง่ยังไงพี่ก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง
อืมครับ
แล้วสิ่งที่พี่พัฒนาตัวเองไม่หยุดไม่หย่อน คือพัฒนาตัวเองด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเนี่ยนะถ้าเราพัฒนาถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นโลกตามความเป็นจริง และความจริงเนี่ยแหละมันช่วยเราได้เยอะ
อืม
เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้ ที่เรายังไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณเราอยู่กับความเชื่อ
ครับ
ค่ะ
เราไม่มองความจริงเราอยู่กับความเชื่อ แล้วเราก็เอาความเชื่อนั้นมาหลอกเราเอง
อืม
หลายอย่าง แต่พอเราพัฒนาจิตวิญญาณเรามองโลกตามความเป็นจริงปั๊บเราเริ่มยอมรับความจริงได้ปั๊บต่อให้มันสะเทือนใจนะ แต่มันความจริงเหล่านั้นที่แม้แต่สะเทือนใจมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราได้ ให้เราหันมาเห็นว่าจริงๆเรากำลังเสียอะไรอยู่
ครับ
แล้วจริงๆสิ่งที่เราได้มา มันคืออะไร
อืม
กันแน่ แล้วณวันหนึ่ง มันก็ตื่นนอนขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า นี่กูเป็นเหี้ย อะไรไป
อืม
เอ๊ะมันเกิดคำถามนี้ขึ้นมากูเป็นเหี้ยอะไรไป
สรุปว่าแกล้งโง่เนี่ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ไปรอดแต่ว่ามันทำให้ความสัมพันธ์เรากับตัวเองอะไม่รอดถูกไหมคะ
ใช่ มันไปรอดคือมันไปรอดกับคนเหี้ยคนหนึ่ง
อืม
อืม
แต่มันทำลายล้างคนดีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเรา หากคุณเป็นคนหนึ่ง ที่อาจจะไม่ได้โง่เท่ากิฟ แต่ก็อยู่ในสภาวะที่เรา ใกล้เคียงกัน เชื่อมั่นว่า ความดีจะเอาชนะทุกสิ่ง ความรักจะเปลี่ยนใจเขาได้ แล้วยอมหลอกตัวเองแกล้งโง่ไม่รับรู้ใดๆ ตัดโอกาสตัวเองทุกอย่างเพื่อรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับบ้าน รอให้เขาคิดได้ รอให้เขารักฉันคนเดียว หากคุณเป็นคนนั้นค่ะ และคุณเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่คุณได้มา คือชีวิตที่จะมีเหี้ยตัวหนึ่งตักตวงทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณต่อไป กับสิ่งที่คุณเสียไป แม่งไม่คุ้มกันเลย แชร์ประสบการณ์ของคุณลงมาตรงนี้ค่ะในคอมเมนต์นี้ค่ะ เพื่อผู้หญิงหลายๆคน ที่ยังมืดมนอยู่กับการแกล้งโง่ อาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้ว่ากูเป็นเหี้ยอะไรไป แล้ว นี่เหี้ยที่ไหนนอนข้างๆกู กดไลค์ กดติดตาม แล้วเลือกรายการโปรดด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เป็นกลุ่มผู้หญิง ที่เข้าใจหัวอกผู้หญิงด้วยกัน เพื่อนำพาผู้หญิงด้วยกัน ออกจากจุด ที่จมปลัก ไปสู่จุด ที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยกันทุกวันนะคะ